ครั้งแรกในจีน ประชุมก๊าซโลก เทรนด์ใหม่ เปลี่ยนผ่านพลังงาน การประชุมก๊าซโลกครั้งที่ 29 หรือ 29th World Gas Conference WGC 2025 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19-23 พฤษภาคม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติในกรุงปักกิ่ง โดยถือเป็นครั้งแรกที่มีการจัดงานนี้ในประเทศจีน นับตั้งแต่เริ่มจัดงานในปี พ.ศ. 2474 การประชุมครั้งนี้จะแสดงให้เห็นถึงเทรนด์ใหม่ในอุตสาหกรรมก๊าซธรรมชาติ ท่ามกลางการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานสู่คาร์บอนต่ำ เป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจในระดับโลก โดยก๊าซธรรมชาติซึ่งมีคุณสมบัติเด่น ด้านความปลอดภัยและราคาเอื้อมถึงและความยั่งยืน ได้กลายมาเป็นสะพานที่เชื่อมไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน หลี่หยาหลาน ประธานสหภาพก๊าซระหว่างประเทศ International Gas Union หรือ IGU กล่าวว่าก๊าซธรรมชาติเป็นแหล่งพลังงานที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก โดยมีการบริโภคมากกว่า 4.1 ล้านล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี คิดเป็นสัดส่วนราว 24% ของโครงสร้างพลังงานทั้งหมด ก๊าซธรรมชาติเป็นพลังงานสะอาดที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ ปล่อยคาร์บอนต่ำ ตลอดจนมีบทบาทสำคัญในการสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน และสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน เฉาหวี่จิน ประธานคณะกรรมการจัดงานระดับชาติของการประชุม WGC 2025 กล่าวว่า การประชุมก๊าซโลกจะเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้อุตสาหกรรมก๊าซจีน ได้มีปฏิสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับอุตสาหกรรมก๊าซต่างประเทศ โดยจะทำให้อุตสาหกรรมก๊าซทั่วโลกโฟกัสมาที่จีน และมีความเข้าใจอย่างรอบด้านถึงจุดแข็งความสามารถ และความคึกคักของอุตสาหกรรมก๊าซจีน ซึ่งจะช่วยยกระดับสถานะและอิทธิพลของอุตสาหกรรมก๊าซจีนบนเวทีโลก งานใหญ่ครั้งนี้จะเป็นเวทีที่ดีที่สุดในการสังเกตการณ์การเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานของทั่วโลก โดยมีการนำเสนอทั้งแนวทางของจีน และภูมิปัญญาของโลก ในการสร้างระบบพลังงานสะอาด ปล่อยคาร์บอนต่ำ ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ท่ามกลางบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่จากทั่วโลก สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580